ว้าว กดซื้ออย่างรวดเร็ว เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักแบรนด์นี้ คืออ้างอิงจากสีของเลือดคนจริงๆเขาเห็นของแล้วแบบดีใจ โคตรคุ้มอ่ะทุกคนบอกแล้วว่าแบรนด์นี้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมุกนะคะในช่อง Simplee Organic อีกแล้วค่ะ ช่องที่จะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ง่ายแล้วก็ดีขึ้นค่ะ ในวันนี้นะคะก็เป็นคิวของ
การช้อปปิ้งอย่างหนึ่งที่มุกได้ไปช้อปปิ้งมานะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบตามกระแสตามเทรนด์ณตอนนี้นะคะ
และของที่เราจะมาทำคลิปวิดีโอวันนี้ก็คือกล่องสุ่มนั่นเองค่ะทุกคนฮิตเป็นกระแสกันอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะแล้วก็มีข่าวออกมาว่า
เอ้ยกล่องสุ่มบางร้านมันดีบ้างไม่ดีบ้างส่งของผิดบ้าง
ของหมดอายุบ้างต่างๆนานาทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าวิฉันจะซื้อกล่องสุ่มของแบรนด์ไหนดี
เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบดวงไม่ดีกับการสุ่มของอะมักจะได้ของที่ไม่ดีหรือว่า
เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเราสุ่มแล้วเราจะได้แจ็คพอต
ก็คือไม่มีทางเลย
จนมาเจอแบรนด์นี้ค่ะเป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่า
เราชื่นชอบมาก ชื่นชอบทั้งแบรนด์เองทั้งเจ้าของแบรนด์เองนะคะ แล้วพอเขามาทำกล่องสุ่มแล้วก็คือ
กดซื้ออย่างรวดเร็วทุกคน ซึ่งแบรนด์ที่เราพูดไปเนี่ยเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักแบรนด์นี้ Diamond Grains นั่นเองค่ะทุกคน เย้ Diamond Grains นะคะเป็นแบรนด์ของคุณอูนกับคุณแพ็คนั่นเองค่ะ
เราแบบชอบแบรนด์นี้มากอะติดตามทั้งแบบ YouTube TikTok Facebook IG ทุกช่องทางของคุณอูนเลยคือ
คิดว่ายังไงก็คือคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ว้าว มีสิ่งของที่ฉันอยากได้ด้วย อันนี้คือของที่เราได้มาทั้งหมด ก็จะมีพรีไบโอติกนะคะ เป็นกราโนล่าตัวนี้รสช็อกโกแลต1อัน รส honey 1อัน ก็คืออร่อยมากแล้วก็กินอยู่จริงๆ ชอบมาก 2อันนี้ love ค่ะ กราโนล่ารสชานมไข่มุก ดีงาม ซึ่งรสนี้คือหายากมากทุกคน
สิ่งที่เราได้ต่อมาก็คือ
กราโนล่าอีกอันนึงก็รสกล้วย อุ๊ย อันนี้ยังไม่เคยลองกินเลยอะ
ก็จะมีของกระจุกกระจิกตามสไตล์
ดินสอรูปมิกกี้เมาส์รูปแบบพวกดิสนีย์เขาเห็นของแล้วแบบดีใจต่อมานะคะ เป็นอันนี้นี่อุ้ยน่ารัก ตะมุตะมิมาก
มันคือเป็นเหมือนถ้วยในการ์ตูนเรื่องหนึ่งของดิสนีย์เหมือนกัน
ก็คือคุณอูนจะเป็นแบบเหมือนคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์เกี่ยวกับดิสนีย์หรือพวกการ์ตูนปุ๊กปิ๊กต่างๆเราฉันเป็น FC เขาตัวจริง ใช้ยังไงเอ่ย ไม่รู้ว่าแต่รู้ว่ามันน่ารักมาก อุ้ยถอดได้ด้วย ต่อไปจะเข้าสู่พวก product ที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยอยากใช้อะ
คือเราติดตามคุณอูนตั้งแต่เขาเริ่ม dev product อะค่ะ dev ตัวที่1 dev ตัวที่2 dev ตัวที่3แล้วรู้สึกว่าคุณอูนเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อ product แฟนคลับลูกค้ามากๆแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอินไปกับแบรนด์เขาแล้วก็
อยากใช้ product ทุกตัวของ Diamond Grains แบบ Love ตัวนี้เป็น Product Lash and Brow เป็นเซรั่มบำรุงขนตาแล้วก็ขนคิ้ว ข้างในก็คือจะบรรจุมาให้2แท่ง
ซึ่งเราเคยดูว่าทำไมเขาถึงมาจุมาให้2แท่งแยกกัน มันก็จะเป็นเหมือน แต่ว่าการแยกใช้เช้ากับกลางคืนเพราะว่ามันจะได้ไม่เปิดสกินแคร์หรือเปิด
เครื่องสำอางต่างๆนี่อันนี้นะคะอันนี้เป็นแบรนด์จาก Home to My Heart คือเป็นลิปสติกนะคะ เราได้สี Blooming Thoughts นะคะ
Home to My Heart ก็คือเป็นอีกแบรนด์นึงของคุณอูนคือเขาผลิตเสื้อออกมาเป็นเสื้อนิปนะคะคือเสื้อที่ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อในก็คือมันจะเป็นเสื้อแล้วก็มีความหนาแล้วก็ปิดตรงจุกนมได้
เราได้เป็นลิปสติกนะคะนี้นี่ได้สีชมพูแบบนี้เขาบอกว่าสีของทุกสีที่เขาทำลิปมานะคืออ้างอิงจากสีของเลือดคนจริงๆซึ่งมันจะทำให้สีพอทาออกไปแล้วมันจะระเรื่อเหมือนแบบ
แก้อมชมพูแบบสีแบบคนออกกำลังกายมาแล้วเหนื่อยประมาณนั้นก็คือมันอ้างอิงจากสีเลือดของมนุษย์เราจริงๆนะคะ
เห็นไหมเขาใส่ใจฉันบอกแล้วฉันรักเขาอุ๊ยมีอันเล็กๆอีกอันหนึ่ง Warm Oven สวยมากคือสีนี้แหละที่อยากได้คือเป็นสีที่สามารถใช้ทาได้ทั้ง
ปากแก้มตาที่เดียวจบ
นี่ให้ดูโลโก้ชัดๆนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ ต่อมาจะเป็น product ที่แบบดูแลตัวเอง Moleculogy นะคะ Starter Soft Cream กับกันแดดคือเราเคยซื้อมาใช้แล้วส่วนตัวคือ love มากชอบมากนะคะ Glassy X แม่ Glassy X ตัวนี้นะคะได้เป็น 60 แคปซูล ซึ่งเขาเป็นอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ ราคาหลายพันนะคะ อันนี้ในอีกอันหนึ่งคือได้เป็น Soul Joy ค่ะ เป็นอาหารเสริมตัวนี้คือใครนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยคือ
กินตัวนี้ดีงามนี่คืออ่านรีวิวมานะเดี๋ยวจะลองกินดูแล้วก็จะมารีวิวนะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนสิ่งในนี้ที่เราได้มา ก็คือเขาจะแจก pin ให้นะคะ ซึ่งคุณอูนน่ะได้ดีไซน์ pin ก็คือเหมือนเป็นแบบเข็มกลัดติดอะของแต่ละแบรนด์คือมี
ไดมอนด์เกน โมเลกุลจี้ ผักฉ่ำคำหอม AurorasPotion
อีกอันอะไรนะ อีกอันอะไรอ่ะ
ฉันเป็น FC เขาตัวจริง
Home to my heart ที่ฉันอยากได้มากที่สุดก็คือ pin ของอยากได้ Home to my heart เราจะมาดูว่าเราได้ pin ของอะไรนะคะ โอ้ด้านของอะไรอ่ะ
สัญลักษณ์ของหยินหยางคือการสร้างสมดุลและการสร้างความสามัคคีของพลังในตัวคุณ
นี่ได้เป็นพินนี้นะคะ และที่สำคัญนี่ค่ะ คุณอูนเขาจะมีการ์ดแบบนี้นะทุกคน
แถมมาให้ในกล่องด้วยนะคะก็คือเป็น new project ของปีนี้นะคะว่าทั้ง5แบรนด์ของเขาเนี่ยจะมี product อะไรใหม่ๆออกมาบ้างก็คือ
น่ารักมาก so cute มาก เป็นลายมือของคุณอูนนะคะที่เขียนเอง
ขอให้มีความสุขกับของในกล่องนะชิ้นไหนมีอยู่แล้วหรือไม่อยากเก็บไว้ส่งต่อให้คนที่รักเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะสินค้าทุกชิ้นในกล่องนี้มีความหวังดีซ่อนอยู่นะ
ซึ่งพินที่เราได้นะคะ อันนี้ก็คือพินของบ้านผักชำคำหอมนั่นเอง นี่เขาแอบมีสิ่งนี้ แต่ว่าเราเล่นเกมไม่ทันแล้วก็คือให้ทุกคนอะ
ลองกรอกข้อความตรงนี้นะคะว่าสิ่งที่เขาบอกใบ้มาว่าโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในปี 2022 คืออะไรนะคะซึ่งมันจะเป็นที่ว่าง2อันแบบนี้นี่ซึ่งตอนนี้นะคะคุณอูได้เฉลยเรียบร้อยแล้วว่าในปีนี้เนี่ยแบรนด์ของ
Diamond Grains นะคะแล้วก็ทั้ง 5 แบรนด์เนี่ย จะมีการ collab ร่วมกับดิสนีย์คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแถม ดินสอดิสนีย์ให้เรานะคะ ก็คือจะเป็นการรวมตัวของ Diamond Grains บวกกับดิสนีย์นะคะ และแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะทุกคน ดิฉันนะคะก็จะเป็นหนึ่งคนที่จะเป็นแฟนคลับของ Diamond Grains ตลอดไปนะคะ เพราะว่าชอบมากแล้วก็ชื่นชมคุณอูนกับคุณแพ็คมากๆนะคะ ในการ
ทำธุรกิจเอ่ยการดำเนินชีวิตเอ่ยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีไฟที่จะแบบสู้ต่อนะคะ
ทุกคนต่อมานะคะ เราจะลองมาสรุปรวมราคากันนะคะ จากกล่องสุ่มที่เราสั่งมากล่องนี้ในราคา 1,999 บาท เราจะได้ของทั้งหมดเนี่ยราคากี่บาท เป็น soft cream นะคะของ Molegulogy นะคะ ราคาอยู่ที่ปกตินะคะ 690 บาทเราจะคิดราคาที่เขาลดด้วยนะ 590 บาท ต่อมาเป็นกันแดด Molegulogy เหมือนกันนะคะ 490 บาทค่ะ Glassy X ตัวนี้นะคะ คิดราคาลดเลยนะทุกคน ตอนแรกมัน 1,350 ตอนนี้ในหน้าเว็บไซต์เขาเขียนว่า 1 ขวดลดราคาเหลืออยู่ 1,290 บาท ก็คือ Glassy X ตัวเดียวก็คือ 1,290 ไปแล้วแม่โซจอยอันนี้ห่อเล็กซองละ 199 บาท อันนี้ 2 ห่อพรีไบโอติกนะคะห่อละ 25 บาท ก็เป็น 50 บาท ไดมอนด์เกรนเท่าไหร่อ่ะ แต่รสชาติไข่มุกเหมือนมันจะแพงกว่าอ่ะตีไป 50 บาท 2 อัน อันละ 25 บาท เซรั่มขนคิ้วขนตานะคะ 490 บาท เอาอะไรมาไม่เกินลิปสติก
ว่าในนี้ตอนนี้เว็บไซต์มันเปิดดูราคาไม่ได้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ขอตีไปแท่งละ 490 บาท 2 แท่งนะคะ
ซึ่งอันเนี้ยมุกไม่ได้คิดรวมพวก tin หรือว่าดินสอหรือว่าพวกการ์ดต่างๆนะคิดเฉพาะค่าของเลย
แม่ฉันคิดผิดหรือเปล่า ไม่ได้ผิดนะ ทั้งหมดคือ 4,139 บาท อันนี้คือทั้งหมดที่เราได้มาในกล่องสุ่มราคา 1,999 บาท โคตรคุ้มอ่ะทุกคนบอกแล้วว่าแบรนด์นี้ยิ่งกว่าคุ้มอ่ะทุกคนมีการ์ดนะคะที่เขียนเป็นลายมือคุณอูนนะคะ เขียนให้คือด้วยรักจากอูนพี่แพ็คแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆนะคะ กับกล่องสุ่มของ Diamond
เกรนนะคะ ถ้าเกิดมีอีกหรือว่าเทศกาลไหนมีอีกก็จะติดตามแล้วก็เป็นลูกค้าของแบรนด์นี้ตลอดไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนกล่องสุ่มของ Diamond Grains โอเคเดี๋ยวรอบหน้ามีอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็น่าเอามาแชร์อีกจะมาอัดคลิปแชร์อีกนะคะบ๊ายบาย
อันนี้คือชอบมากแล้วก็กินบ่อยมาก ทุกคนมันอร่อยมากๆเลย อันนี้ หอมน้ำผึ้งแล้วคือ detail เขารูปหัวใจ นี่ รูปหัวใจ อร่อยแล้วก็หอมมากๆ ถ้าเกิดคลิปนี้คุณอูนเห็นแล้วคุณอูนคอมเมนต์คือ complete แล้วนะ ช่วยกันภาวนาให้คุณอูนเห็นคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ